สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องการตั้งถิ่นฐานในชุมชนภาคใต้ ชุมชนภาคใต้นี่ก็จะอยู่ทาง ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ ก็จะติดทะเลทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เขาอยู่ภาคใต้เนี่ยเขาเริ่ม ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนกันยังไงนะครับ บริเวณภาคใต้ของประเทศไทยนั้น จาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปนะครับ ก็คือนับจากจังหวัดประจวบนะไปจนถึงชายแดนของประเทศมาเลเซียนะก็จะติดกับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ พวก ยะลา นาราธิวาสนะครับ ปัตตานีนะแล้วก็สตูลนะ ก็จะประกอบด้วยชายฝั่งทะเลสองข้างเลย ภาคใต้เราเนี่ยจะมีทะเลขนาบอยู่นะครับ ทางฟากตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นอ่าวไทยนะแล้วก็จะติดเชื่อมไปยังทะเลจีนใต้และมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเป็นทะเลอันดามัน ต่อเชื่อมไปยังมหาสมุทรอินเดีย อ่าวเบงกอลของพม่านะครับ แล้วก็ สภาพภูมิประเทศของภาคใต้เนี่ยมันก็จะมีเทือกเขานะครับผ่าอยู่ตรงกลางของแผ่นดินนะ ภูเขาก็จะเป็น ที่ที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะครับน้ำมันก็จะไหลไปสู่ทะเลนะก็ก่อให้เกิด แม่น้ำที่มันจะไหลไปสู่ทะเล แล้วก็ เกิดบริเวณที่เป็นสันทรายปากแม่น้ำนะครับ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์พอสมควร ถ้าเรามาดูในภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ในบริเวณนี้เนี่ย นะครับ เราจะเห็นว่าภาคใต้เนี่ยนะก็จะเป็นตั้งแต่ประจวบลงมาเนี่ยนะครับ ชุมพร นะไล่ลงมาก็จะมี แผ่นดินที่เป็นที่ราบนะครับ ทีนี้ลงมาตอนกลางนะ ก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเนี้ยก็คือบริเวณที่เป็นภูเขานะครับ ก็จะมีเทือกเขาตะนาวศรีที่มันทอดตัวลงมาจาก ทาง ภาคตะวันตกนะฮะก็ยาวลงมาแล้วทีนี้ ก็จะเห็นว่ามีแนวภูเขาอยู่นะครับ มีเทือกเขาอยู่นะ แล้วพวกเทือกเขาเนี่ยก็เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำนะครับ แม่น้ำก็จะไหลไปสู่ทะเล เมื่อมันเกิดบริเวณที่มันเป็น ที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับมันก็เกิดเป็นแนวสันทรายขึ้นมา ซึ่งเป็นที่ที่มันสูงกว่าบริเวณโดยรอบนะครับ เราจะได้ยินว่าบริเวณที่ภาคใต้มันจะมีข่าวน้ำท่วมทุกปีเลยนะ เพราะว่าถ้าเขาไปตั้งอยู่ในที่ลุ่มมากๆเนี่ยน้ำมันจะท่วมนะครับ น้ำมาจากภูเขา แล้วก็น้ำทะเลมันก็หนุนเข้ามาใน ทางปากแม่น้ำลำคลองนะก็ทำให้น้ำมันท่วม เพราะภาคใต้เนี่ยจะมีฝนตกชุกนะครับมี2ฤดูคือฤดูร้อนกับฤดูฝนนะจะไม่มีฤดูหนาวนะครับภาคใต้มีร้อนกับฝนอยู่2ฤดู นะเป็นพื้นที่ที่เป็นเขตใกล้เส้นศูนย์สูตรนะอากาศร้อนนะครับแต่ว่าก็ไม่ร้อนมากเนื่องจากว่ามีลมมรสุมจากทะเลเนี่ยพัดพาเข้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับฉะนั้นภาคใต้จะมี ความชุ่มชื้นนะตลอดทั้งปีนะครับมีฝนตกมากนะ การตั้งถิ่นฐานนะครับการตั้งถิ่นฐานของ คนในภาคใต้ก็จะอยู่บริเวณที่เป็นเรียกว่าสันทรายเนี่ยนะน้ำมันจะท่วมไม่ถึงเขาก็เลยไปตั้งบ้านเรือนกันอยู่นะครับ ก็จะมี การติดต่อการคมนาคมจากชุมชนหนึ่งไปสู่อีกชุมชนหนึ่งนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นน้ำท่วมเนี่ยก็เหมาะสำหรับการปลูกข้าวนะภาคใต้เนี่ยเขาก็จะนิยมทานข้าวเจ้านะครับ เพราะว่าข้าวเจ้าเนี่ยเป็นไม่ใช่ พืชพื้นถิ่นของในแถบประเทศไทยเรา แต่เดิมเนี่ยมันเป็นพืชพื้นถิ่นที่มาจากอินเดียนะครับแล้วก็อาจจะผ่านทางการค้าค้าขายนะแล้วก็มาปลูกในภาคใต้แล้วก็ภาคกลางนะครับก็จะเรียนนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่า ภาคใต้กับภาคกลางเนี่ยเขาก็จะนิยมกินข้าวเจ้านะพวกภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็จะนิยมกินข้าวเหนียวเป็นหลักนะแต่ข้าวเหนียวเนี่ยเป็นพืชพื้นถิ่นที่มีมาก่อนจะมีข้าวเจ้าเข้ามานะครับ แล้วก็บริเวณที่ปลูกข้าวได้เยอะมันก็จะกลายเป็นบ้านเป็นเมืองนะเป็นแหล่งปลูกข้าวที่เลี้ยงคนได้เยอะๆก็กลายเป็นบ้านเมืองขึ้นมาเช่นนครศรีธรรมราชนะครับไชยาแล้วก็ปัตตานีพวกนี้เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญของอารยธรรมในภาคใต้นะฮะอยู่บริเวณที่เป็นสันทรายนะครับ อย่างนี้พระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับก็ กล่าวว่าสร้างโดยพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะเป็น กษัตริย์ในตำนานของในภาคใต้เรา ก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อย่างพระบรมธาตุไชยานะครับก็ เป็น โบราณสถานนะที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในภาคใต้นะครับ เมืองเก่าแก่นะฮะ แล้วก็ปัตตานีนะครับปัตตานีก็เป็นเมืองสำคัญนะครับเป็นเมืองหลวงนะสมัยก่อนเนี่ยก็มี คนที่เขานับถือทั้งพราหมณ์ฮินดูนะพุทธแล้วต่อมาก็เปลี่ยนศาสนาเป็นอิสลามนะครับ ก็เป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่ง การตั้งถิ่นฐานบริเวณฝั่งภาคตะวันออกของภาคใต้เนี่ยฝั่งตะวันออกของภาคใต้นะครับ ก็เป็นบ้านเป็นเมือง เป็นบ้านเป็นเมืองเนี่ยมีร่องรอยของมนุษย์ตั้งแต่ยุคต้นประวัติศาสตร์นะ สมัยประวัติศาสตร์นะครับมากกว่าฝั่งตะวันตก เพราะว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยมันจะเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานมากกว่า เหมาะสำหรับการตั้งบ้านเมืองมากกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันต่างกันยังไงบ้าง ร่องรอยของชุมชนโบราณที่พบเนี่ยก็จะมีแถว อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะอำเภอท่าชนะชัยยาท่าฉางไปถึงพุนพินกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็มีอำเภอศรีชนท่าศาลาอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับสทิงพระ อำเภอเมืองสงขลานะครับบริเวณรอบๆทะเลสาบที่สงขลาแล้วก็พัทลุงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่ มีคนเขาไป ตั้งบ้านเรือนกันอยู่เยอะเยอะมากนะฮะก็มีร่องรอยของโบราณสถานโบราณวัตถุอยู่เยอะเลยนะครับ เหตุที่มีชุมชนบ้านเมืองมากกว่านะครับเพราะว่า มันอยู่ในเส้นทางการคมนาคมระหว่างทะเลนะครับระหว่างบ้านเมืองต่างๆทั้งในหมู่เกาะแล้วก็พื้นแผ่นดินใหญ่นะ ก็คือว่าใน ภาคใต้เนี่ยนะครับมันจะมีการค้า พาดผ่านนะค้าทางเรือ นะครับเมื่อเขามาทางเรือเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นบกนะครับแถว ทางที่เราก็เรียกว่าคอคอดกระในภาคใต้นะบริเวณที่เป็นฝั่งทะเลที่แคบนะครับ หรือว่าบาง บริเวณ จังหวัดพังงานะก็จะมี การจอดเรือนะครับแล้วก็ขนสินค้าเนี่ยขึ้นทางบกแล้วก็เอาไปลงทะเลอีกฝั่งนึง นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจอร่องรอยของการค้าขายนะผ่านบริเวณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น โบราณวัตถุที่มันเหลืออยู่แล้วก็มี แหล่งเรือจมนะครับแหล่งเรือจมในภาคใต้เนี่ยที่เรือสินค้ามาจมอยู่เนี่ยแล้วการขุดค้นทางโบราณคดีใต้สมุทรก็มีการไปขุดเจอพวกสินค้าต่างๆที่อยู่ใต้ท้องเรือที่มันจมอยู่ในอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันนะครับเป็นจำนวนมากเลย ของพวกนี้ก็ช่วยบอกว่ามีใครขนสินค้าอะไรมาค้าขายในบริเวณนี้บ้างนะครับ เขาจะผ่านบริเวณนี้ก่อนที่จะไปจีนไปอินเดีย หรือไปบนเกาะของ ใน อินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียปัจจุบันนะฮะไม่ว่าเป็นเกาะชวาสุมาตราเกาะบอร์เนียวนะครับ อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเรือในสมัยโบราณนะฮะที่เขา ของชาวพื้นถิ่นในภาคใต้ที่เขาใช้ล่องเรือแล้วประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับหรืออย่างนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็น พระโพธิสัตว์ใน พระพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับ ซึ่งก็ขุดพบในภาคใต้ของไทยนะ มันก็เป็นร่องรอยของการนำมาซึ่งศาสนาเนี่ยนะก็แล้วก็ มีการนับถือกัน อย่างมากเลย ก่อนที่ทางภาคใต้เขาจะเปลี่ยนมาเป็นอิสลามนะครับ การตั้งถิ่นฐานในภาคตะวันออกนะก็ นะครับมาจากการค้านะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเลยนะมีอาณาจักรเกิดขึ้นมานะครับมีอาณาจักรเกิดขึ้นมาแล้วก็ มีความเจริญรุดหน้านะจากการค้าขายเป็นเมืองท่านะเป็นเมืองท่าที่เรือเขาเข้ามาค้ากัน ไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีนะครับก็มีเรือเข้ามาค้าขาย ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับก็ แม้ว่าเรือที่มาจากทางฝั่งจีนนะฮะ มาก็ขนสินค้าข้ามไปนะครับข้ามบริเวณนี้ไป นะครับ แล้วก็ไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะก่อนจะขึ้นเรือนะครับแล้วก็ ขนถ่ายส่งต่อไปข้ามไปข้ามมานะครับ แต่ต่อมาเนี่ยมันก็จะทำให้การค้าบริเวณนี้ซบเซาลงเนื่องจากว่าเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือไปผ่านทาง ช่องแคบนะ ช่องแคบ มาลากาที่อยู่ระหว่างประเทศมาเลเซียกับอินโดนีเซียปัจจุบันนะปัจจุบันตรงนั้นก็เป็นเส้นทางการค้าหลักนะครับมันทำให้เกิดประเทศสิงคโปร์ขึ้นมาประเทศสิงคโปร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเส้นทางการค้าเปลี่ยนไปผ่านทางนู้นนะครับผ่านทางช่องแคบมาลากา การค้าก็เลยเปลี่ยนไปทางนั้นนะครับไม่มาผ่านทางภาคใต้ของไทยแล้วไม่ต้องขนขึ้นบกก็คือเรือมันเดินทางได้ดีขึ้นนะฮะเขาก็เลยสามารถล่องเรือได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ ชายฝั่งทะเลภาคตะวันตกเนี่ยมันจะต่างกับภาคตะวันออกนะครับก็จะมีบ้านเมืองเนี่ยเกิดขึ้นมาน้อยนะครับเพราะว่า พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่สูงเป็นภูเขานะครับชายฝั่งทะเลก็ เป็น ลักษณะที่มันเป็นลมพัดจนสึกกร่อนนะมีที่ราบลุ่มปลูกข้าวได้น้อย มันก็ทำให้คนในบริเวณที่อยู่ที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยไม่ค่อยพัฒนาขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเมืองเท่ากับฝั่งตะวันออก นะครับแต่ว่าก็เจอหลักฐานทางโบราณคดีของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์อยู่นะฮะ ทั้งตามถ้ำแล้วก็พวกภูเขานะครับที่อยู่ใกล้กับทะเลนะก็เป็นชนเผ่าที่เขาอยู่ในบริเวณนั้นนะครับคนเหล่านั้นก็จะเร่ร่อนนะครับทำการประมงนะหาอาหารตามริมฝั่งทะเล นะครับก็ไม่ค่อยพัฒนาขึ้นเป็นบ้านเป็นเมืองเท่ากับฝั่งตะวันออก ปัจจุบันเนี่ยคนเหล่านั้นก็ยังเป็นคนที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มชนชาวเลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือที่เขาใช้ในพิธีกรรมเนี่ยจากเหมือนในภาพในเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นชาวมอร์แกนนะชาวมอร์แกนก็เป็นชาวเลที่เขาอยู่ตามชายฝั่งทะเลเนี่ยแล้วก็ชาวอูรักละโวยนะครับชาวอูรักละโวยนี่ก็เป็นชนพื้นเมืองในภาคใต้เหมือนกันนะครับพวกนี้เป็นกลุ่มชนเผ่านะที่เขา ทำการหาปลา นะครับดำรงชีวิตแบบ ยังชีพแบบเหมือนกับก่อนประวัติศาสตร์นะแต่ว่าปัจจุบันเขาก็มีการรับเทคโนโลยีอะไรเหมือนกับคนเราปกตินี่แหละ บางส่วนเขาก็ยังรักษาประเพณีพิธีกรรมของเขาอยู่นะครับแล้วก็ยังมีการประกอบพิธีกรรมของ ชาวเลท้องถิ่นนะในภาคใต้ ทีนี้ในการข้ามสมุทรเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับอาณาจักรที่ ผ่านทาง ภาคใต้ของไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะไม่ว่าจะเป็น สมัย จีนโบราณนะครับ แล้วก็อินเดียใต้นะฮะแล้วก็ แม้แต่ชาวตะวันตกเองก็มีนะครับที่ขนส่งสินค้ามาเนี่ยมันเจอ พวก โบราณวัตถุที่มาจากอาณาจักรโรมันนะฮะไบเซนไทน์นะครับ ก็เจอนะฮะพวกศิลปะตะวันตกต่างๆนะครับของฝรั่งนะก็เจอในภาคใต้เหมือนกัน ที่หลักฐานที่สำคัญนะบริเวณคลองท่อมที่คลองท่อมนี่ก็ขุดเจอ แหล่งโบราณวัตถุมากมายว่าจะเป็นลูกพวกลูกปัดต่างๆนะฮะลูกปัดที่ เขามาทำเป็นเครื่องประดับมาจากหินพวกหินที่มีค่าหินสวยงาม นะครับ แล้วก็ เอามาร้อยมาแกะสลักนะฮะกลายเป็นพวก เครื่องประดับต่างๆของคนในสมัยโบราณก็เจออยู่เยอะเลยนะฮะขึ้นชื่อมากนะครับ แล้วก็ มีการ ใช้บริเวณภาคใต้ของไทยเนี่ยในการค้าขายนะครับ ก็อยู่ร่วมสมัยกับตั้งแต่สมัยแคว้นฟูนันนะฟูนันนี่ก็เป็นอาณาจักรแรกๆเลย เป็นภาษาจีนที่น่าจะเพี้ยนมาจากคำว่าพนมนะครับพนมแปลว่าภูเขา นะ ชายฝั่งทะเลภาคตะวันตกเนี่ยครับ ก็เริ่มพัฒนาเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมาตอนสมัยหลังนี่เองนะฮะก็มาจาก การค้านะครับการผลิตของป่าต่างๆนะที่มาจากในบริเวณภูเขา แล้วก็มีคนชาวต่างประเทศไม่ว่าเป็นอินเดียนะชาวอาหรับนะครับ เข้ามาตั้งชุมชนอยู่ตามชายฝั่งทะเลนะฮะ บริเวณเกาะคงเขาอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ ก็มีลักษณะของการเกิดชุมชนแต่ชุมชนพวกนี้ก็ไม่ได้ขยายจนเป็นแว่นแคว้น นะ มีเอกสารที่เป็นตำนานพงศาวดารกล่าวถึงความเจริญเติบโตของชุมชนบ้านเมืองขนาดใหญ่ นะในชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ จากการค้าที่มันเจริญขึ้นเนี่ยนะก็มีคนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่นะครับโดยเฉพาะคนจีนเนี่ย คนจีนเข้ามาทำเหมืองแร่มาค้าขายนะครับมาค้าขายแล้วก็บางทีก็แต่งงานกันแล้วก็ตั้งบ้านเรือนกันอยู่เลยนะ ก็มีเมืองหัวเมืองที่มันเกิดขึ้นมานะตะกั่วป่าตะกั่วทุ่งนะครับท้ายเมืองกระบี่ภูเก็ต ปัจจุบันนี้นะครับก็มีคนเชื้อสายจีนที่เขามาแต่งงานมาตั้งรกรากอยู่อาศัยเลยนะครับมีลูกหลานสืบมาจนถึงปัจจุบันนะบางคนก็มาทำเหมืองแร่นะครับโดยเฉพาะภาคใต้เราจะมีแร่ดีบุกนะแร่ดีบุกที่เอามาทำพวกกระป๋องอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ มีการทำเหมืองแร่มาเนี่ยก็ มีหลักฐานมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับก็มีการทำเหมืองแร่เก็บ แร่ดีบุกเป็นภาษีนะครับเป็นส่วน คนจีนในภาคใต้นะครับมาตั้งรกรากอยู่ผสมผสานกันนะ ผสมผสานวัฒนธรรมกันแล้วก็จะมีวัฒนธรรมจีนนะครับแล้ววัฒนธรรมของ คนมาเลในภาคใต้เนี่ย ก็ออกมาเป็น ลักษณะของพื้นถิ่นนะอย่างเนี้ยนุ่งผ้าสาหลีนะครับแบบ คนภาคใต้แล้วก็มีเสื้อแบบจีนนะผสมกันออกมาเราเรียกวัฒนธรรมแบบนี้ว่าบาบายะหยานะฮะ บาบายะหยาเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมร่วมของคนจีนในคาบสมุทรมาลายูนะครับภาคใต้ของไทยไปจนถึง มาเลเซียสิงคโปร์เลยนะก็เป็นคนกลุ่มคนจีนเนี่ยที่เขามีวัฒนธรรมคล้ายๆกับคนมาเลผสมเข้าไปนะกับวัฒนธรรมจีน ออกมาเป็นจีนบ้าบานะครับ ก็มีการไหว้เจ้ามีการทรงเจ้านะมีการไหว้บรรพบุรุษนะครับ สถาปัตยกรรมแบบจีนเนี่ยก็เข้ามาผสมผสานอยู่ในภาคใต้เลยเจอเยอะเลยนะถ้าเราได้ไปเที่ยวในภาคใต้ก็จะเจอลักษณะของสถาปัตยกรรมจีนนะครับแล้วพอตอนหลังเนี่ยฝรั่งเข้ามาก็มีการผสมผสานเอาลักษณะของสไตล์ตะวันตกนะครับเราเรียกว่าแบบซิโนโปรตุนะครับ ซิโนโปรตุกีสเนี่ยก็คือ การผสานระหว่างศิลปกรรมแบบโปรตุเกสเข้ากับแบบจีนออกมานะฮะจะเจออยู่มากเลยในภาคใต้นะครับเป็นลักษณะเฉพาะเลยนะจากคนจีนที่เขามีฐานะมีเงินทองที่เขาค้าขายร่ำรวยกันขึ้นมาเขาก็สร้างศิลปกรรม ที่ผสมผสานระหว่างแบบจีนกับแบบตะวันตกเข้าด้วยกันนะครับเป็นเอกลักษณ์ในทางภาคใต้ของไทย นอกจากการทำเหมืองแร่ก็มีการนำยางพาราเข้ามาปลูกนะครับยางพาราเนี่ยไม่ใช่พืชที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ว่ามีการนำเข้ามาปลูกนะครับเพื่อเป็นพืชที่มันให้น้ำยางนะแล้วก็เอาไปทำยางต่างๆไม่ว่าเป็นยางลบยางรถยนต์ หนังยางหนังสติ๊กอะไรต่างๆที่เป็นส่วนประกอบของยางที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมียางพาราเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยในการ ผลิตนะ ก็มาจากต้นยางพาราที่มาปลูกในภาคใต้นะครับก็เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญเลยนะ การปลูกยางพาราเนี่ยทำให้เกิดการขยายตัวของชุมชนที่เขาเพาะปลูกยางขายนะครับ บริเวณที่เป็นป่าเป็นภูเขาเนี่ยก็มีการถากถางนะฮะแล้วก็ปลูกยางพาราแทนนะปัจจุบันก็จะ แผ่ขยายไปทางภาคอีสานบ้างแล้วนะครับ ปลูกแค่ภาคใต้แล้วก็ขยายภาค ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับต้นยางพาราแล้วก็จะมีการ กรีดยางนะตอนเช้ามืดนะชาวสวนเขาจะออกไปกรีดยางนะครับไปกรีดยางแล้วก็ ยางมันก็จะไหลออกมาไปสู่ที่เป็นกระบอกที่เขาติดไว้เนี่ยนะครับ ถ้วยยางเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำยางเนี่ยไปทำเป็นแผ่นนะเป็นยางดิบนะครับน้ำยางดิบนะยางแผ่นนะครับแล้วก็ส่งโรงงานไปแปรรูปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ก็ชาวเลนะฮะชาวเลก็มีอาชีพประมงเป็นส่วนใหญ่นะฮะเขาใช้ชีวิตอยู่กับน้ำ มีพิธีกรรมเกี่ยวกับการ ไหว้แม่ย่านางไหว้ ผีประจำเรือนะครับ แล้วก็บูชาอะไรเกี่ยวกับบรรพบุรุษนะท้องทะเลต่างๆนะ ชีวิตเขาก็จะอิงอยู่กับ ธรรมชาตินะครับ การทำเหมืองแร่แล้วก็การเพาะปลูกยางพาราเนี่ยมีบทบาทสำคัญทำให้คนในภาคใต้นะครับที่มีภาษาต่างกันเนี่ยมาอยู่รวมกันที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคนจีนก็เป็นเจ้าของเมืองแร่เจ้าของสวนยางนะฮะ คน มุสลิมนะครับก็ทำการ เป็น คนที่ทำสวนยางนะฮะ ทำเหมืองแร่แล้วก็ชาวประมงนะฮะที่อยู่ตามชายฝั่งทะเลมีลักษณะที่เกื้อกูล อาศัยกันในสังคมนะครับเพราะว่าต้องอยู่ร่วมกันก็ภาคใต้ก็จะมีความหลากหลายของ วัฒนธรรมนะครับ มาทั้งภาษานะครับภาษาอย่างภาษายาวีนะเป็นภาษาของคนมุสลิมภาคใต้นะครับ มันก็คือเป็นตระกูลหนึ่งของภาษามาเลย์นะฮะ แล้วก็มีคนที่เขาพูดภาษาไทยนะคนที่พูดภาษาจีน ทีนี้เดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับวันนี้ มาดูข้อ 1 ชุมชนภาคใต้มักตั้งถิ่นฐานบริเวณใดลองคิดสิ เมื่อกี้ บอกว่าบริเวณใดนะครับที่ตั้งถิ่นฐานกันอยู่บริเวณตรงที่เราเรียกว่าอะไร สันทรายนะสันทรายชายฝั่งทะเลนะบริเวณที่เป็นสันทรายนะครับน้ำท่วมไม่ถึงเป็นที่ดอนนะ ต่อไปข้อ2นะครับจงยกตัวอย่างชุมชนโบราณในแถบภาคใต้เช่นที่ไหน นะครับ ตอบได้หลายอย่างตอบมาอย่างเดียวพอ อะไรครับ นครศรีธรรมราช นะ ที่ไหนอีก ปัตตานีนะครับ ที่ไหนอีกไชยานะฮะ ก็เป็นแหล่งนะครับชุมชนโบราณที่สำคัญเป็นแหล่งอารยธรรมนะของภาคใต้ ไปข้อ3ชายฝั่งทะเลภาคใต้ฝั่งใดเจริญมาก่อนนะเป็นอารยธรรมที่เจริญมาก่อน นะมีอยู่สองฝั่งตะวันตกกับตะวันออก ฝั่งไหนเจริญก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอก ฝั่งที่เจริญก่อนก็คือฝั่ง ตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกเจริญก่อนตะวันตกมีบ้านมีเมืองมากกว่า ต่อไปข้อ4คาบสมุทรภาคใต้มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการคมนาคมและการค้าขายอย่างไรนะอธิบายตามที่เข้าใจได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ให้ดู guideline ง่ายๆนะครับ สั้นๆนะหนึ่งคือเป็นเส้นทางการค้าระหว่างอินเดียและจีนนะครับ หรือจะบอกว่าเป็นทางค้าขายนะทางผ่านในการค้าขายก็ได้ ต่อไปเป็นการคมนาคมระหว่างฝั่งทะเลตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะครับ ภาคใต้จะมีบทบาทอย่างมากเลยในการขนส่งสินค้าผ่านคาบสมุทรภาคใต้นะฮะ ขึ้นเอาของลงเรือนะครับขึ้นเรือ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะขนส่งทางบกแล้วไปลงเรืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อไป ข้อ 5 นักเรียนคิดว่าการพัฒนาการเดินเรือผ่านช่องแคบมาลากาเนี่ยไม่เดินทางผ่านบริเวณภาคใต้ของไทยส่งผลยังไงกับการค้าขายในภาคใต้ การที่เราขนส่งสินค้าไปผ่านที่อื่น <laughs> นะฮะ มันทำให้การค้าขายภาคใต้ไปยังไงลองอธิบายตามที่ตัวเองเข้าใจดูนะครับ ตัวอย่างนะฮะ ก็คือทำให้การค้าภาคใต้เนี่ยหมดความสำคัญลง นะครับ มันจะหมดความสำคัญลงเพราะว่าเขาไปทางอื่นเขาไม่มาผ่านทางนี้ ไอ้เส้นทางทางนี้มันก็เลยจะซบเซานะครับ ก็คือไม่ต้องไปเสียค่าขนส่งนะฮะผ่าน บนบกแล้วก็ล่องเรือต่อไปได้เลยนะผ่านช่องแคบมาลากาเนี่ยเขาก็เลยนิยมไปทางนั้นมากกว่า ต่อไปชาวต่างประเทศพวกใดบ้างมาตั้งถิ่นฐานภาคใต้นะครับ เมื่อกี้เราบอกไปสามอย่างนะฮะ ก็มีชาวจีน อินเดีย ชาวอาหรับนะครับ หลักๆก็เป็นจีน อินเดีย อาหรับนะฮะ ฝรั่งมาไหม มา แต่ตั้งถิ่นฐานไหม ไม่ถึงขนาดเป็นชุมชนขนาดชาวจีนแล้วก็อินเดียนะครับ คือ ทางจีนและอินเดียหรือว่าพวกแขกอาหรับอะไรบางทีมาอยู่เลย มาอยู่กันเลย สืบลูกสืบหลานมาถึงปัจจุบันเลยนะฮะ เราก็ไม่ค่อยเจอว่าฝรั่งมาตั้งถิ่นฐาน เราเป็นชุมชนนิคมขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ เขามาแล้วก็ไป ส่วนพวกที่เป็น อันนี้พูดถึงว่าเป็นคนที่เขา อีกเชื้อชาตินะครับ เพราะว่าในภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเชื้อสายมาเลอยู่แล้วนะ ต่อให้อยู่ในประเทศไทยปัจจุบันก็ตามอ่ะเขาเป็นคน พูดภาษาตระกูลมาลายูนะฮะ เราถือว่าเป็นคนพื้นถิ่นนะครับ ก็ไม่ได้นับเป็นชาวต่างประเทศเท่าไหร่ นะ พืชเศรษฐกิจนะครับ ที่คนภาคใต้นิยมปลูกเป็นสวนคือสวนอะไร เอามาดีดเล่นกัน สวนอะไรครับ สวนยางพารานะฮะ ว่ามีสวนอะไรอีกสวนปาล์มน้ำมัน <laughs> เดี๋ยวนี้เราพูดถึงยางพาราเป็นหลักนะฮะปาล์มน้ำมันก็ปลูกในภาคใต้นะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันนะโดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยทำ พวก เป็น น้ำมันพืชนะแล้วก็พวก อะไรอะ แก๊สโซฮอล์นะก็ใช้ผลปาล์มเนี่ยเป็น วัตถุดิบในการไปทำพวก วัตถุตั้งต้นในการผลิตน้ำมัน นะทดแทนนะครับ ต่อไปให้นักเรียนวาดภาพระบายสีชุมชนในภาคใต้ก็คือตามจินตนาการนักเรียนได้เลย อันนี้ตัวอย่างไม่ใช่ภาพวาดภาพถ่ายนะฮะ แล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีนะครับ สวยงามแล้วก็ส่งมานะ เดี๋ยวครูได้ให้คะแนนนะครับ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะฮะ ก็ระวังเรื่องของโควิดด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน สวัสดีครับ